สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าทางไกลนะครับจากอำเภอบ้านไร่ครับผมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยันม่า TF 110 DI นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสินค้าด้านใน มือหนึ่งเป็นมือหนึ่งแกะกล่องใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีปลายท่อไอเสียนะครับแถมมาให้นะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือนะครับอยู่ข้างในนี้ แล้วก็สมุด คู่มือใบรับประกันนะครับ พอไปยังกัน ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ สินค้ามี อยู่ไม่เยอะนะครับเครื่อง110นี่ครับ นี่ครับ TF 110 DI นะครับ นี่ครับ เครื่องก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เครื่องนี้หลายปีมากแล้วครับ เดี๋ยวต้อง เช็ดถูให้ลูกค้าให้มันสะอาดสะอาดเรียบร้อยครับ นี่ครับรับประกัน2 ปีนะครับ มีวันผลิตด้วยนะครับมีวันผลิต วันผลิตก็วันที่17 เดือน 12นะครับ ปี56ครับนี่ครับปี56ส่วนมากลูกค้าก็ถามหาตัว120 DI กันเยอะนะครับแต่ว่า ไม่มีนะครับ120นี้ไม่มีนะครับ ของหมดแล้วครับ เหลือแต่110 DI นี่แหละครับ ทางร้านก็เหลือ105นะครับ105 YM ก็เหลือครับ105 YM แล้วก็115 LM นะครับ แล้วก็110 DI นี่แหละครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่า เจ้าโลกนะครับ นี่ครับก็จะมี น้ำมันเครื่องนะครับ แถมมาให้ด้วย แล้วก็เสื้อนะครับ โอ้โหดูรังด้านในครับ นี่หลายปีมากนะครับนี่ เสื้อก็เป็น ยันม่ารักเดียวใจเดียวนะครับ เอาไว้ในบัตรไว้ นี่ครับ ปิดกล้องก็ได้ เดี๋ยวเอาไปคนไกลมาปัดให้เพื่อนมาเนี่ย นี่ครับ ค่อยๆเข้า ล็อกไว้เด้อล็อกไว้นั้นนะ เดี๋ยวจะ ทำความสะอาดเครื่องให้ลูกค้านะครับปัดฝุ่นกันหน่อย เพราะว่านี่หลายปีมากเลยครับ เอาผ้าระบาด ผ่าเสร็จธรรมดาจังสูบน้ำอีกรอบนึง นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์11แรงนะครับ เหลือไม่มากแล้วนะครับ น่าจะเหลืออยู่2เครื่องนะครับเครื่องนี้ไปแล้วก็เหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับอยู่หลังบ้าน แล้วก็หมดแล้วครับ แต่ว่า105นี่ก็ยังเหลือนะครับ105 YM แล้วก็115 LM นะครับ ยังพอมีอยู่ นิดหน่อยนะครับ สูบน้ำ นี่ครับ ตาไฟหน้าครับ ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าทางไกลนะครับโทรมาสั่งซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ร้านเราเราก็ไปส่งให้ได้นะครับถึงหน้าบ้านนะครับ หรือว่าจะมารับเองถึงหน้าร้านก็ได้ครับผม นะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ของยันม่า3 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศนะครับด้านหลังให้ไปนะครับ นี่คือกรองอากาศ ด้านหลังจะไม่ได้เติมให้คือลูกค้านี่ ไปเติมเองอยู่ที่บ้านนะครับผมเพราะว่าเวลาขนส่งนะครับ ขนส่งทางไปรษณีย์ อาจจะ น้ำมันเครื่องอาจจะ หกออกมาได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้เติมให้นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองที่บ้านนะครับ เราก็จะ นำน้ำมันเครื่องครับผม ใส่ไว้ในลังไปให้นะครับ ส่วนมากลูกค้าก็ ชอบรุ่นเก่ากันเยอะนะครับ รุ่นเก่าก็จะผลิตที่ไทยนะครับผม ถ้ารุ่นใหม่ก็ประเทศอินโดนะครับ อินโดนีเซีย แต่ว่ารุ่นเก่าอะไหล่ก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ อะไหล่นี้ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับผม เรียบร้อยครับเติม ผงกันสนิมแล้วก็เติมน้ำนะครับ กดให้แห้งบัด เอามือดันเข้าไปแห้ง ดันไว้กันแล้วก็หมุน นั่นแหละ นะครับผงกันสนิมนะครับแล้วก็ เติมน้ำนะครับ หม้อน้ำนี่ก็จะมีถังพักน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถังพัก ในหม้อน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เสียแค่ไม่ใช่เนี่ย
เอาเสียจังไปจะมา
ไปกินข้าววะ
หากินข้าว
ไปจะมา
ฮะ
ไปจะมา
มาหอกับไปเลยวะ ครับเดี๋ยวนี้เติมน้ำมันนะครับทีนี้เป็นดีเซล B7 นะครับ น้ำมันตอนนี้ก็แพงซะเหลือเกินนะครับตอนนี้ เอาไปเลยบัตรเครื่องนึง TF 110ตัวที่แล้วก็ส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าก็โทรมาสั่งซื้อเหมือนกันครับ เครื่องนี้ก็อำเภอบ้านไร่นะครับจังหวัดอุทัยธานีครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวทีนี้มาลอง สตาร์ทเครื่องนะครับฟังเสียงลองเครื่องกันครับ นี่ตัวนี้เนาะ ขันจังหน่อย มันเน่นเลย เอามาขันกันเลย เน่นเนี่ย ขัน ตอน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผม เดี๋ยวดูจนจบเลยครับ รีวิวจน จบเลยครับ ได้บ่เบอร์10ยางมุนในยางวะเนี่ย แน่นแห้งบ่ล่ะ โอเค ลูกค้าก็อีกครั้งอีก ลูกค้าก็ถามหาเครื่อง160กันเยอะเหมือนกันนะครับ160ยันม่าเนี่ยครับ 160L นะครับแต่ว่ามันไม่มีแล้วนะครับ ทางร้านก็หมด สินค้าหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนก็สต็อกไว้เยอะเหมือนกันครับ ถ้ามีก็จะมี100เป็น140นะครับ140 140L นะครับผม 140L ก็เท่ากับ ตัวเครื่องขนาดเครื่องก็เท่ากับตัว160ของยันม่านั่นนะครับ เอาวะ ไอ้นี่ เหนียวข้างไปก็ได้มันก็ฝืดค่ะ เลี้ยวข้างไปก็ได้ ไหนบ้าง บาดพวกขันนี่ดีเว้ย
บ่มันจะรวยไง
บวกแกข้างในก่อน เอาหมุนออกมาเลยนี่ ใช่ละ
เบอร์หยัง
นี่มาขันก่อนนี่
เบอร์10บ่
เบอร์10นี่แหละเอามาขันก่อนมันแน่นฝืดโคตร ขันออกนิดเดียว ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับนี่ ขันออกนิดเดียว ไหนวะ ได้ปะเนี่ย ฮะ เออเอาทำมันละ ไหนบ้าง
แข็งอยู่จักหน่อย
เอาหมุนออกไปเนี่ยหมุนออก กลับด้านกลับด้าน เออ ไปบ่ ไปบ่นี่ แต่เดี๋ยวลองเครื่องก่อนเดี๋ยวจะเฮ็ดกัน เดี๋ยวลองเครื่องซะก่อน เอา เออ อย่างนี้นึงเออลองเครื่องซะก่อน เดี๋ยวไอ้เฮ็ดให้ เอาน้ำมันลงกันเลย ของโซล่าเออหมุนลงเออโอเค เดี๋ยวบริษัทบ่ติดเด้อ โอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวคันเร่งเดี๋ยวผมตั้งให้อีกรอบครับ ติดมือปะ แอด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  ไม่ออกมา เอาไม่เก็บก่อน เอาคันเร่งลงนิดลงนิดนึงลงนิดนึง เออ พอ เดี๋ยว ซ้ำนี่ละ เอาลองเปิดไฟหน้ามั้งเปิดไฟหน้ามั้ง เปิดไฟหน้านะ หมุนหมุนนะบาดหมุน เออโอเคโอเค ปิดบ้างปิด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  เอาเปิดโอเคนี่ไฟหน้านะครับ เสียงเครื่องนิ่งมากนะครับผม นี่ครับ สตาร์ทครั้งเดียวนะครับติดเลยครับ เอาเร่งครับ นะครับ เสียงเครื่องนะครับนิ่มมากครับ เอาเบาๆเข้าเบาๆไป เอาเดินเบาเดินเบาบ้างอ่ะ เอาลงเบากว่านี้ เบากว่านี้นึง เบาอีก อีก เนี่ย เอานิ่มกว่านี้นิดนึงได้ปะ เอากว่านี้นิดนึง นี่ครับเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับผม เสียงนิ่มมากครับ เอาละบัสโอเคละ โอเคครับผม นี่ครับ TF 110 DI นะครับ สุดยอดครับ ขนาดนี้เครื่องหลายปีนะครับ แต่ว่าหมุนครั้งเดียวครับติดเลยครับผม สุดยอดนะครับ ทีนี้ก็เตรียมแพ็คนี่ครับแพ็คเข้าลังนะครับทีนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอบ้านไร่ครับ จังหวัดอุทัยธานีครับผม ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับผมก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับผมทางร้านจะทำคลิปดีๆนะครับมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ